สวัสดีชาวสี่ล้อซิ่งทุกท่านครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้า ดี ซี ไฟว์ นะครับ มาแข่งโหมดออนไลน์นะครับผม โอเคไปลุยเลยนะครับ คันข้างเรานี่เป็นเอ่อ บี เอ็ม หรือเปล่านะ <laughs> ไม่แน่ใจนะครับ <laughs> โอเคปะ ก็เป็นคลาสรถที่ไม่ได้สูงมากนะครับ แข่งกันเนาะ พอดี เอาเจ้า ดี ซี ไฟว์ มาแล้วมาเจอนะครับ ก็เลย ลองท้าแข่งเขาเนาะเขาเล่นด้วยนะครับ วันนี้เรานอกจากเอาเจ้า ดี ซี ไฟว์ แล้วนะครับ เรายังยกทัพ มากันอีกหลายคันเนาะ ทั้งเจ้า เอ็น เอส เอ็กซ์ เจ้า อาร์ สามสิบห้า แล้วก็ อาร์ สามสิบสอง นะครับ เหมารวมมาเลยนะวันนี้ <laughs> โอเค เดี๋ยว ดูเจ้า ดี ซี ไฟว์ ก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็ตามเขาอยู่นะ เพราะรถคลาสสามนี่มันไม่ได้แรงมากนะครับ <laughs> โอเค ตรงนี้เราแซงเนาะ แซงก็ไม่พ้นนะครับ <laughs> ไปยิงน็อตยาวเลย รถถัง ไป สองร้อยหกสิบ คันหลังเขา เสียหลักหรืออะไรครับ ทำไมเขา โดนเราทิ้งไกลจังเลย ไม่เป็นไรเราไปดีกว่านะ <laughs> อย่ามัวจะดูมินิแมปนะครับ ไปลุยเลย โอเค โอ้เกิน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 โอเค ยังอยู่ <laughs> สำหรับเจ้า ดี ซี ไฟว์ นะครับ เป็นรถที่ค่อนข้างคุมง่ายเรียบร้อย <laughs> อุ้ยคันหลังเขาตามมาแล้วนะ ไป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  เสียเวลาเมื่อกี้หลุดโค้งไปแล้วนะครับ <laughs> เป็น เจ้า ดี ซี ไฟว์ นี่เป็นรถที่เอ่อ ขับค่อนข้างง่ายเนาะ ถ้าใครจะไปแข่งในคลาสสามคลาสสี่นะครับ คลาสสี่นะครับ หรือคลาสสองที่ เป็นบอส บอสอีกคนนึงนะครับ นอกจาก เค เอส เนาะ ก็ใช้ดีนะครับ อันนี้เราก็มาเจออีกคันนะเป็นเจ้า ไอ เอ็กซ์ เซเว่น นะครับ อันนี้เรามาทางด่วนเนาะ นี่ก็ออกตัวไปเลยนะครับ นำได้นำนะครับผมเหมือนเดิมเนาะ สำหรับเจ้า ดี ซี ไฟว์ นะครับ ผมก็ใช้แข่งนะครับกับบอสคลาสสองนะ แล้วก็ ชนะมาได้นะครับ ไม่ได้ยากเท่าไหร่เนาะสำหรับเจ้า ดี ซี ไฟว์ นะครับ ค่อนข้างขับดีนะ ไปไป โอเค ตรงนี้ก็ นำเขาอยู่นะครับ เดี๋ยวเราตรงนี้ต้องระวังเนาะ ทางด่วนขอบค่อนข้างคมนะครับ ถ้าเกิดชนไม่คาที่ก็บินนะครับ <laughs> ขอบค่อนข้างคมนะต้องระวังนะครับ โค้งตรงนั้นเนาะ แต่ว่าตรงนี้เราก็ยาวเลยยิงน็อตไปนะครับ โอเคเราก็ชนะไปนะเขา ทำไมเขาเสียหลักหรือเปล่าทำไมเขาหายไปเลยนะ <laughs> โอเคไปก็สำหรับเจ้า ดี ซี ไฟ นะครับ ก็เอามาลองเล่นนะในโหมดออนไลน์ก็ ชนะนะครับยังพอได้แข่งกับเขาอยู่นะ ตัดมาที่เจ้า เอ็น เอส เอ็กซ์ นะครับผม อันนี้เป็นคลาสห้านะครับ เออเดี๋ยว <laughs> เมื่อกี้จังหวะเบิ้ลแล้วทำไมเขาไม่ออกมาเนาะ ผมก็งงนะ <laughs> โอเคป่ะ อันนี้เราเจอกับเจ้า อาร์ สามสี่ นะครับ เราเอา ตัวท็อปของ Honda เจ้า เอ็น เอส เอ็กซ์ นะครับมาเจอกับ Skyline อาร์ สามสี่ นะตอนนี้นะครับ ก็ท้าแข่งเขานะเขาเล่นด้วยเราก็ จัดเลยนะครับ ไปโค้งนี้โอ้โหเขาก็เข้าโค้งดีนะครับตรงนี้นะไม่ธรรมดานะครับ โอ้ อาร์ สามสี่ คันนี้นะไปไปเออเกินไป ไปโอ้โหเขาไม่พลาดเลยนะครับคันนี้ โอ้เอาเอา <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเขา <laughs> ทำไมเขาเป๋ออกไปอย่างนั้นล่ะครับ <laughs> โอ้คนนี้กำลังกำลังนั่นอยู่นะเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อนนะเขาเขาตั้งลำมายังนะ อ๋อเขามาแล้วปาเรางั้นเราไปเลยนะครับ แล้วเขาขับไปดีๆแล้วเขาเป๋ออกไปทำไมเมื่อกี้ <laughs> ก็ยังว่าอยู่เนาะเขาขับไม่เสียหลักเลยเนาะ พอพูดปุ๊บเขาเป๋ไปเลยนะ โอ้ยเขาตามมาแล้วนะทันเลยเนาะ อาร์ สามสี่ นะค่อนข้างแรงนะ ไม่ธรรมดานะครับสำหรับสกายไลน์เนาะ เราเดินไปรอเขานะครับเมื่อกี้เอออื้อหือโดนชนด้วยโอ้โห เอาแล้วไง ปัญหาเกิดแล้ว โอเคเอาโอเคเขาเสียหลักโอเคไป <laughs> โอเคเราอุตส่าห์รอเขาก็เสียหลักคืนให้เรานะครับตำแหน่งที่หนึ่ง <laughs> ไป ให้เราเข้าเส้นชัยเลยดีกว่านะครับ โอเค อันดับสี่เขาอุตส่าห์เสียหลักให้เราเนาะนิดนึงนะครับ <laughs> ไปก็สำหรับเจ้า เอ็น เอส เอ็กซ์ นะครับ ก็คลาสห้าเนาะ ยังไม่ได้แต่งเยอะมากมายนะครับเอาไว้แข่งบอสคลาสห้านะครับ ก็ใช้ดีนะครับสำหรับเจ้า เอ็น เอส เอ็กซ์ เนาะ น้ำหนักรถค่อนข้างเบานะครับเป็นรถซูเปอร์คาร์ จากญี่ปุ่นนะครับ เรามาเจอคนนี้นะครับเป็นเจ้า เอฟ ที แปดหก นะคลาสหกนะครับ รถเขาแรงกว่าเรานะอันนี้เราจะไปอย่างเดียวเลยนะครับ <laughs> เราจะไม่รอเราจะไม่อะไรแล้วนะ เราจะไปอย่างเดียวนะครับเพราะรถเราสู้เขาไม่ได้เนาะ ตรงนี้โค้งโอเคโอ้โหลื่นลื่นโอ้ <laughs> ไปเขาเสียหลักหรอนิดนึงนะโอเคเราเราไปก่อนแล้วนะ ลุยเลย อ่าตรงนี้เบาเหมือนเดิมโอเคไป ยังอยู่บนถนนอยู่นะเป็นรถที่ค่อนข้างคุมง่ายนะครับสำหรับเจ้า เอ็น เอส เอ็กซ์ เนาะ คุมง่ายกว่าเจ้า อาร์ สามห้า เยอะเลยนะครับ ทั้งเลี้ยวทั้งการแตะเลี้ยวกันอะไรอ้าวเขายอมเลยครับ <laughs> กำลังจะยิงน็อตเลยนะเมื่อกี้ สำหรับเจ้า เอส เอ็น เอ็กซ์ เนาะก็ชนะไปนะครับ ทั้งสองตาเนาะ อันนี้เอาเจ้า อาร์ สามสอง มาบ้างนะครับ เจอ อาร์ สามห้า นะครับ โอเคไปลุยเลย อันนี้คือคลาสหกทั้งคู่นะครับ โอ้โห ทำไม ออกตัวไม่ไม่ได้เปรียบเขาเลยนะครับ <laughs> ไปตามตามอีกแล้วนะครับไป เบาตรงนี้โอ้โอ้สะบัดสะบัด นิดนึงโอเคไปโอเคโอ้โหเขาก็ไม่เสียหลักเหมือนกันนะโค้งนี้นะครับ คนนี้เขาก็ถือว่าเล่นเก่งนะครับ โค้งตรงนี้เราเรียบร้อยเราเสียหลักโอ้ย ยังไง อืม ตามทันไหมครับเนี่ย รถเขาแต่งเยอะกว่าเราด้วย อุ๊บอุ้ยถ้าชนเมื่อกี้คงไม่ทันแล้วนะครับ <laughs> ดีนั้นพ้นมาได้เนาะ ไปโค้งตรงนี้ยังไงเราต้องยิงน็อตตามแล้วนะครับ โอ้โหเขาไม่พลาดเลยนะเขาไปริ้วเลยนะครับ โอ้โหดูดิอ้าวเขาหมุน <laughs> ข้างหน้าเขาชนอะไรแป๊บเราหลบโอ้โหไป เอา โอ้โห ไม่น่าแล้วนี่แหละครับทางด่วนขอบทางด่วนโอ้โห เนี่ยไม่ไม่มีนะครับการที่แบบแถไปเฉยๆเนาะคือตูมแล้วหยุดเลยนะครับ <laughs> ความคมนะต้องระวังนะครับ โอ้โหแล้วเสียหลักตรงนี้ด้วยแต่จะรีบเร่งไปโอ้โหเรียบร้อยครับ แพ้นะครับตอนนี้โอ้โห ชนขอบฟุตบาทเอ้ยไม่ใช่ขอบทางด่วน <laughs> โอ้โหแพ้เลยนะครับตรงนี้เรียบร้อย โอเคครับไม่เป็นไรเนาะก็มีแพ้มีชนะนะครับการแข่งเนาะ อันนี้เราก็มาเจอ อาร์ สามห้า เหมือนเดิมนะครับ ไปเดี๋ยวเราลุยเลยเปิดไปออกตัวเอ้าตอนนี้เรา ออกตัวแล้วได้นำเขาอยู่หน่อยนึงนะครับ ไป ไปไป ไปตรงนี้ยังไงตรงนี้ยังไงเดี๋ยวชนรถเอาไม่มีรถนะครับตรงนี้ไปโอ้ยโอ้โห ไปไป เขาตามตูดเรามาเลยนะคนนี้เขาก็ไม่ธรรมดานะครับ เขาไม่เสียหลักเลยอ้าว <laughs> โอ้โหดูความแรงของ อาร์ สามห้า นะครับ <laughs> เขาเข้าใจเลยนะ <laughs> ว่าความแรงอย่างนี้นะครับ <laughs> ไม่เบรกยังไงก็หลุดโค้งนะครับโอ้โหมันแรงจริงครับ อาร์ สามห้า เนี่ย ไป ไปเราไม่เห็นเขาแล้วนะเมื่อกี้เราแพ้นะครับอันนี้เรา ชนะคืนสักตานะครับ <laughs> เราจะ อาร์ สามสอง เนาะไป ไปเลยเฮิร์นตรงนี้จบอือหือเต็มเต็ม <laughs> โอเคไม่ได้เสียหลักมากนะครับ ยังพอไปต่อได้ เนี่ยโอ้โหขอบตรงนี้นะครับเมื่อกี้ที่เราชนนะโอ้โห จะชนะนะครับแพ้เฉยเลยนะเมื่อกี้ <laughs> ไปตรงนี้โอ้โหเบาเกิน <laughs> ไป ไปโค้งตรงนี้นะเขาไม่ตามมาเลยนะครับคันนี้เนาะ อ๋อตามมาอยู่ครับ ไป อ้าว เขาพลาด พลาดตรงที่เดียวกับเราเมื่อกี้เลยนะ <laughs> ใน minimap โอเค เขายอมเลยนะครับ เราจะเข้าเส้นชัยอยู่แล้วนะ สำหรับเจ้า อาร์ สามสอง นะครับ การแข่งก็มีแพ้มีชนะนะครับผม โอเค มา เดี๋ยวไปดูเจ้า อาร์ สามห้า กันบ้างดีกว่านะครับ เอา <laughs> เอา อาร์ สามห้า มาเจอ อาร์ สามสอง นะครับ แม่ ไป ลุยเลย ปูไปนะครับ ไป นำก่อนแล้วนะครับ ความแรงของ อาร์ สามห้า นะครับ เห็นกันชัดๆนะครับ <laughs> ไป ไป แต่แรงเกินก็ต้องระวังทางโค้งดีๆ อีก ไป โอเค โอเค เอ้า แล้วทำไมเขา อ๋อ เขาตามมาช้า โอเค ไป งั้นเราไปก่อนนะครับ ไป เบานิดนึง ไป เลี้ยวไป โอเค ไป น็อตเลย มุมนี้ โอเค ไปนิ่มๆ ไป ไป โค้งไปนะครับ รู้สึกได้เลยครับ เจ้า อาร์ สามห้า นี่ค่อนข้างหนักเนาะ เวลาเลี้ยวเวลาบังคับจริงๆค่อนข้างหนักนะ แต่ว่าเครื่องค่อนข้างแรงนะครับ <laughs> เหมือนทำรถหนักมารองรับกับความแรงของรถเลยนะ สุดยอดเลยครับ สำหรับ อาร์ สามห้า เนาะ โอเค ไป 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 โค้งตรงนี้เบานิดนึง ไป หลังจากที่อัปเดตนะครับ ศูนย์จุดแปดจุดหก มาเนาะ ก็ทิ้งช่วงการอัปเดตมาค่อนข้างนานนะครับ แพทนี้เนาะ ได้เล่นกันยาวๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะมีการอัพแพทใหม่ จะมีรถใหม่ สนามใหม่มาไหมนะครับ พอทิ้งช่วงไปค่อนข้างนานแล้วนะ จากการอัปเดตล่าสุดนะครับ โอเค อันนี้ก็ชนะไปนะ สำหรับเจ้า อาร์ สามห้า นะครับผม ได้เงิน หนึ่งพัน <laughs> ไปดูอีกสนามหนึ่ง อันนี้เราเจอกับ สองสี่ศูนย์ แซด นะครับ โอเค เดี๋ยวลุยเลยเนาะ สองสี่ศูนย์ แซด โอเค เราเจอเขานะครับ ตรงปั๊มเนาะ เราจาก จากที่เราแข่งชนะนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขามาจอดอยู่ทำไมเนาะ ผมก็เลยไปจอดข้างๆเขาแล้วท้าเขาแข่งนะครับ เขาเล่นด้วยนะ <laughs> ก็ต้องขอบคุณนะครับ สำหรับผู้เล่นออนไลน์นะครับ ทุกคนนะครับ ที่ร่วมแข่งกันเนาะ สนุกสนาน อ้าว <laughs> ตรงนี้ปกติไม่เคยพลาดเลยนะครับ มาแข่งสนามตรงนี้เนาะ โอ้โห ลงเหวไปเลยนะครับ มาตั้งหลักได้เขาก็ยังไม่ได้แซงเรานะ โอเค ไป เราไปก่อนนะครับ สนามนี้เป็นสนามวนสองรอบนะครับ แต่ค่อนข้างนานนิดนึงเนาะ ในการเล่นตรงนี้นะครับผม ไป โค้งออกมาตรงนี้ ตรงนี้จะมีทางลัดด้วยนะครับ นี่ทางลัด โอเค ไป แต่ต้องระวังนะครับ เพราะว่าถ้าเลี้ยวพลาดก็ ก็ไม่ใช่ทางลัดนะครับ <laughs> ใช้เสียเวลานะไป ตรงนี้ไปเบาๆแต่ยกแต่ยกนะครับ เบรกนิดนึงเบรกแต่ยกนะครับ พอรถมันแรงเนาะเลนมันเหลืออยู่สองเลนนะครับเรา เราจะเร่งแช่ก็ไม่ได้นะครับต้องค่อยๆไปค่อยๆเบรกนะครับโอเคเบรกเบรกนิดนึงเออเร็วเกินโอ้โห <laughs> ไป ลอดช่องมาเมื่อกี้ไปไปโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เขายังตามเราอยู่โค้งโค้งนู้นเลยนะอ่ะ เราไปก่อนนะครับ นี้เบานิดนึงนะรถเราข้างแรงแล้วนะตรงนี้สองร้อยโอ้โห ไป ไปไปเหยียบเบาๆขึ้นสองร้อยนะครับเราจะเอาสมาเบา เบรกเบรกเดี๋ยวลงเหว โอ้ <laughs> ไป ไปไปแต่ยกนะครับแต่ไม่ยกนี่ล้น ไป ไป ไปโหเหินลงมานิดนึงนะ ตรงนี้ขึ้นเนินเบาโค้ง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 เบา สไลด์ ไป ไป ไปตรงนี้ทางลัดนะครับไปต้องเบาเนาะเข้า <laughs> เดี๋ยวจะไปชนรถที่จอดอยู่นะครับเสียเวลานะครับไปเบา ไป ไป ไปโอเคเราไม่เห็นเขาตามมาแล้วนะเราก็ไปเลยเนาะ รีบจบนะครับเบรกเกินโอ้ยแต่ยกแต่ยก ไป เบรก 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 ไป ลอดช่องมาอีกแล้วนะครับไป ไปไปโอเคไปโอเคครับ เราก็ชนะไปนะครับด่าน ด่านบนภูเขาตรงนี้เนาะ ในโหมดออนไลน์นะครับ ครับก็ คลิปนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปหน้า เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับ